สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาพี่น้องมาเที่ยวฟาร์มสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้ เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้อง ดูแดงๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะนะคะ แต่ละพวงแต่ละช่อค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่อันช่อใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ นะคะ ตอนนี้แอดมินของเราก็เก็บลูกเขียวไปกินกับน้ำพริกเกลือค่ะนะคะ แอดมินของเราไม่กินลูกสุกค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นะคะ นี่ สุดยอดจริงๆ ค่ะ ว้าว น่าทานทุกอันเลยค่ะ นี่ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยค่ะนะคะ ไปค่ะ ไปดูกันต่อค่ะนะคะ ว้าว มีแต่ลูกงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ สวนสตรอเบอรี่ญี่ปุ่นต้องอายค่ะนะคะ ของเรานี่อย่างแท้แน่นอนใหญ่ค่ะนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะนะคะ เจอกันคลิปใหม่ คลิปต่อไปจ้านะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเลยพาเลาะด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ